สั้นเรื่องเมื่อฉันเก็บเด็กมาเลี้ยงจะเป็นอย่างไรมาดูกันเลย โอ้โห วันนี้เราจะทำอะไรกันดีอ่ะ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ไปเล่นน้ำกันไหมล่ะ โอเค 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 แต่งชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะทำอะไรต่อล่ะ อ๋อ ก็ไปที่สระน้ำอ่ะ แล้วก็เล่นกัน อ๋อ โอเค ไปกันเลย ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ น่าสนุกนะ ใช่ เฮ้ย ฉันเห็นอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นเลย นั่นน่ะ ฮะ ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว ฉันว่าเป็นเด็ก มีคนเอามาทิ้งแน่นอนเลย ต้องไปหา โอเค ฉันต้องไปหามันสงสาร สวัสดีค่ะ ทำไมโดนทิ้งอ่ะ แม่โดนทิ้งอ่ะแม่ อยู่ในบ้านแต่พ่อเมามาตีหัวแม่ แม่ตุย แม่เราก็เลยมาหนีออกจากที่นี่ อ้าว พ่อวิ่งทันมะ วิ่งไม่ทัน พ่อเกือบเลย เข้าบ้านก่อนเลย ไอ้ลุงขี้เมาคนนี้นี่ เมื่อกี้พี่เห็นด้วยว่าลุงขี้เมาอ่ะ เหรอ นั่นมันพ่อหนูนี่นา ปาไปอาบน้ำตัวเน่ามาก แล้วพี่ถอดเสื้อผ้าแบบนี้ทำไมหรอ อ๋อ พี่จะไปเล่นน้ำเหรอ อ้าว พี่หนูอยากเล่นด้วย มันอันตราย ถ้ามันอันตรายมันจะมีเกิดเหตุ โอเค หนูเข้าใจแล้ว เล่นบนข้างบนได้ไหม ได้ได้ได้ เล่นข้างล่างหรือเล่นข้างบนก็ตามใจนะ ต้องยอมตัวเปียกอะ ไม่เป็นไร อาบน้ำให้น้องก่อน สู้ สู้ สบายมะ มันจมนะ สบายมะ สบาย ป่ะป่ะ เดี๋ยวเธอไปกับฉัน ส่วนเราจะไปแต่งชุดให้น้องมันสงับสงามหน่อย วันนี้พี่จะไปเล่นน้ำน้องเล่นบนบ้านก่อนนะ มันมีสระน้ำด้วย โอเค น้องเตรียมชุดว่ายน้ำมาไหม ไม่มา ไม่เป็นไร พี่ก็ให้น้องขึ้นห่วงยางอยู่แล้ว เย้ น้องไม่มีชุดว่ายน้ำเนี่ย พี่มีชุดสองอันอะ มันได้สองคน มันของพี่กับของพี่เมฆอะ อ๋อโอเคไหมโอเค หนูจะใส่ชุดแบบนี้ว่ายน้ำไปเลย โอเคเลย ไปเล่นดีกว่า ไปเล่นดีกว่าพี่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามหนูมานะ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปเล่นข้างนอก ไปกดตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้องนี้ก็สดใสนะ ห้องใครอ่ะ ห้องพี่เอง อ้าว ห้องพี่เหรอ เวลาพี่จะนอนพี่ก็นอนอยู่ตรงนี้แน่นอนเลย ชึบ โอ้โหน้ำก็เย็น ก็ชึบ เดี๋ยวต้องห่วงยางตามใจ ต้องตามใจพี่บ้าง เพราะพี่เขาใจดีเก็บเรามาเลี้ยง ใส่ห่วงยางดีกว่า ห่วงยางเล่นเร็ว เฮ้ยเจ้าเป็ดน้อยน่ารัก แวกแวก เฮ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวไปหาพี่ เดี๋ยวพี่มาเล่นกับเราด้วยหรือเปล่า แล้วก็มันเย็นสบายสบาย น้องอาจจะไปเล่นแล้วมั้ง ปะเธอปะ ไปเล่นกันเล่นข้างนอก เว้ยทำไมเธอ อ๋อ ฉันสงสัย ฉันก็สงสัยไปนะ ว่าเธออาจจะชอบอะไรก็ได้ละมั้ง ฉันไม่ได้ชอบอะไรหรอก ฉันก็จะไปเล่น มาแล้ว โอ้ย ไปไปไป ฉันจะอุ้มนะ ไม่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  เดี๋ยว ตอนมืดล่าท้าผีกันโอเคมาอุ้ยแม่ฉันกลัว ไป ไปขึ้นไปขึ้น อุ้ยน้ำเย็นว่ะอุ้ย ฉัน ดูการ์ตูนเหรอเนี่ย ทุกคนเราต้องขอพี่ว่าเราเผลอใช้แจ็คแพ็คอุ้ยเล่นน้ำกันมันเย็นดี ชวนน้องเล่นมา กลัวน้องหายใจไม่ออกให้น้องมัน น้องอาจจะอยู่บนบ้านก็ได้เราอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันก็เย็น เวลาผ่านไป เฮ้ยมันเย็นแล้วอ่ะ ไปอาบน้ำไหม เฮ้ยโอเคโอเค ไปอาบน้ำกัน ไป จับมือเธอดีไหมเนี่ย ไปไปไป จะเอาดีไงอ่ะ ฉันว่าต้องไปอาบน้ำกระเพกกระเพกตรงเนี้ย ไปไปไป เราต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำ ต้องอาบน้ำ เฮ้ย ฉันเสาอีกแล้วอ่ะ ฉัน ฉันว่าน่าจะดีกว่าใครอีกมั้ง โอ้โห ฉันต้องไปอาบน้ำจริงๆเหรอเนี่ย ใช่ไง ต้องไปอาบน้ำ แกนี่มันงี่เง่าจริงเลย อย่ามาล้อสติฉัน ฉันว่าน่าจะต้องดูแผนน่ะ เราก็ต้องไปอาบน้ำอยู่ดี เราก็ต้องอาบน้ำอยู่ดี เราต้องรีบ ใช่มั้ง ต้องอาบน้ำ เราต้องอาบน้ำ แกถอยหน่อยสิ แกถอยหน่อย ก็ฉันรู้แล้ว ไปอาบน้ำข้างบน ไปขี้เกียจอาบล่าง มันก็จะมืดอยู่แล้ว มันก็อยู่ใกล้ๆแก อุ้ยมา อุ้ยมา แกนี่มันช้าจริงๆเลย อย่าล็อกประตูนะ อย่าแกล้ง แกนี่มันแกล้งจริงเลย ฉันไม่ได้แกล้ง โอ้ไม่เป็นไร ฉันว่าจะอาบน้ำกับน้องสองคน ให้มีฉันบ้าง ก็นายมาช้าไม่ใช่หรือ แกบอกว่าไม่ใช่ช้านะ ไปไป ไปกัน ไปเล่นน้ำ ไม่ใช่ดิ มาทางผิด มาทางผิด ไป อาบน้ำเหรอ เนี่ยอาบน้ำ อันนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำ อันนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำนะ แต่มันก็เหมือนอาบน้ำนะ น้องชอบอาบน้ำ ป่ะป่ะ น้องเอาห่วงยางเก็บได้แล้ว โอเคนะ อุ้ยมา มา มา ฉันอุ้มให้ เฮ้ย เย็น เย็น อุ้ยน่าจะสบายมากกว่าเลย ฉันว่าอยากเล่นน้ำอ่ะ มันก็สบายดี ฉันว่ามันสบายนะ มันก็เย็นมากด้วยเลย ฉันว่าน่าจะไม่ดีทางมั้ง โอ้ยอย่ามาว่าอะไร ทำไม ทำไม ไปแต่งชุดกัน ต้องอุ้มน้องนะ สงสารน้อง น้องยังเดินไม่ น้องยัง มาเร็ว มาเร็ว แล้วแก จะอุ้มเธออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แบตเหลือ 5 ดู โอเค โอเค ฉันเอามาละ ละครเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวทำหน้า EP 2 แบตเราหมดต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวทำ EP 2 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ